ความจริงตลาดทรัพย์ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่แข็งแกร่งทีเดียวนะครับ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย เกือบจะ22%ต่อปี ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุการณ์เรื่องน้ำท่วมอะไรมากระทบในปีที่แล้วด้วยก็ตามเนี่ยนะครับ สำหรับในปีนี้ช่วง 9 เดือนแรก อัตราผลตอบแทนก็เกิน26%แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตลาดที่ ให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ถือว่ามีความมั่นคงความผันผวนของราคาหรือผลตอบแทนก็น้อยนะครับ แม้ในช่วงที่ เศรษฐกิจโลกดูจะเป็นปัญหาก็ตามเนี่ย แล้วก็ในแง่ของการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ลงทุนระยะยาวต่างๆเนี่ยนะครับ เป็น 2 ปีต่อเนื่องแล้วนะครับ ที่มีการจ่ายเงินปันผลเกินกว่า 100,000 ล้านบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นบทบาทของตลาดหลักทรัพย์หรือตลาด ทุนที่เป็นเรื่องของการออมด้วยวิธีที่ไม่ใช่เป็นการฝากเงินนะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งในยุคที่ อาจจะมีผลตอบแทนจากการฝากเป็นดอกเบี้ยเนี่ยน้อยหน่อยก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ว่าทางเลือกอื่นก็ยังมี แต่ว่าก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วย